Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like.
เนื่องในโอกาสที่ทีม Monkey Town ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ World Hip Hop Dance Championship 2016 ที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้เราจึงสัมภาษณ์พิเศษครูล็อตจิรันธนิน ปานประเสริฐโชค CEO and Founder Monkey Town Artist Academy กรรมการผู้จัดการบริษัทเลดมิวสิกจำกัด มาให้ฟังกันด้วยค่ะ
ครับก็ในการแข่งขัน HHI 2016 นะครับ Hip Hop International Thailand นะครับก็ซึ่งจัดแข่งขันในวันที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ลาสเวกัสอเมริกานะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับซึ่งมีมาหลายปีละแต่ในเมืองไทยเนี่ยมีมาประมาณ 4 ปีเนาะ 4 ปี อันนี้เป็นปีที่ 4 นะครับซึ่ง Monkey Town Artist Academy เราได้ส่ง 2 ทีม แล้วก็ได้รางวัลทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ ก็คือได้แก่รุ่น Varsity นะครับ ก็คือรุ่นตัวนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ รุ่นใหญ่ที่สุดก็คือรุ่น Mega Crew ครับ คือรุ่นที่ใส่ชุดสีแดงนะครับ เป็นรุ่น แบบ 20-30 คนขึ้นไปนะครับ เป็นครั้งแรกของ Monkey Town ครับ ที่ส่ง 2 รุ่นแล้วได้ตำแหน่ง อย่างรุ่น Varsity Monkey Town Varsity รุ่นนี้ก็คือได้ที่ 1 ของประเทศไทยนะครับ ส่วนรุ่น Mega Crew ได้ที่ 3 ของประเทศไทยครับ ซึ่งได้ทั้ง 2 รุ่นได้สิทธิ์ไปแข่งที่ลาสเวกัสเดือนสิงหาคม ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้โชว์ศักยภาพการเต้นที่ในสไตล์ของ Monkey Town นะครับ ก็คือการทำงานของทีมคุณครู leader แล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับ แล้วก็ choreograph ที่ได้คิดท่าเต้นที่เขาเรียกว่าชนะใจกรรมการในประเทศไทยนะครับ ซึ่งกรรมการเนี่ยมีหลายประเทศเนาะ ก็คือน่าจะประมาณ 10 กว่าคนได้ ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วโลกนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมตัวครับ น่าจะมีการเปลี่ยนท่าเต้นหรือเปลี่ยนคอนเซปต์หรือเพิ่มศักยภาพในการเต้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของสไตล์การเต้น ของ choreograph ที่ต้องคิดเพิ่มอุปสรรคนะฮะก็จริงๆเรื่องของการ รวมทีมกันซึ่งมีทั้งเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็น้องๆนักศึกษา แล้วก็คุณครูที่ทำงานแล้ว ซึ่งหลาย generation อยู่ในทีมเดียวกัน ก็จะเป็นอุปสรรคในการซ้อมบ้าง เวลาไม่ตรงกันบ้างนะครับ เพราะทุกคนที่ผ่านมาทุกคนก็ได้เสียสละหลาย ๆ อย่าง เวลาเงินอะไรเงี้ยเพื่อสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งเดียวที่เรารักคือการเต้น กับเวทีแห่งนี้นะครับ ก็อันนี้คิดว่าเป็นอุปสรรค เรื่องของเวลามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันเราจะใช้เวลาให้มีค่าที่สุด ก็เดี๋ยวต้องถาม choreograph What do you think about choreograph next step?
I'll speak in English. The next step, I'm thinking to upgrade the routine, and in each every part, like locking, popping, and another styles. Try to upgrade it more to the worlds because the judges required us to put a little bit more spice on our routine for the worlds, because in the worlds it's a different and more difficult difficulty level is more higher. Yep, that's my point.
จริงๆแล้วการได้ที่ 3 ของระดับประเทศเนี่ยก็ไปแข่ง คือจะมีทีมไทยไปอีก 3 ทีมนะฮะเหมือนกันในรุ่นใหญ่ ซึ่งก็คิดว่าก็เริ่มนับคะแนนกันใหม่ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นที่ 3 ที่นู่น คือ 3 ทีมต้องไปแข่งกันเองที่ลาสเวกัสแล้วไปแข่งกับอีกประมาณ 20 ประเทศ ถามว่าเราก็เหมือนเป็นทีมไทยทีมหนึ่งคือพูดง่ายๆไป 3 ทีม แล้วเราก็มีการเตรียมตัวแบบค่อนข้าง แบบเข้มข้นนะอย่างที่choreograph บอกว่าเราจะต้อง เก่งกว่าเดิม ยากกว่าเดิม นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราก็ตั้งใจที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับเวทีนี้นะครับ ให้กับเมืองไทยเรานะครับ ซึ่งในแน่นอนเราเคยได้เด็กไทยเราเคยไปคว้าตำแหน่งล่าสุดคืออันดับ 7 ของโลก ตอนนี้เราก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้1ใน 3นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้เลยครับ 2 รุ่น มีครับ ก็มีเก็บตัวอย่างที่บอกว่าเรื่องการใช้เวลาในการซ้อมนะครับสำคัญที่สุด ก็บางคนอาจจะมาไม่ตรงกัน รุ่นนี้อาจจะมาไม่ครบ เพราะฉะนั้นการจัดสรรเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันจะไม่เหมือนนักกีฬาทีมชาติไทยที่มาอยู่รวมกันเป็นหอแล้วก็พัก แล้วก็อันนั้นคือเขาจะมันเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี้ทุกคนมีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน ต้องเรียนหนังสือต้องทำงานอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ที่เรามาเจอกัน ครับ ก็จริงๆแล้วอยากจะได้กำลังใจหลายๆฝ่ายนะครับ ทั้ง ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็น้องๆที่สนใจทางด้านเนี้ย อยากจะสนับสนุนทีมไทยหรือว่าโรงเรียนของเรานะครับมังกี้ทาวก็ส่งแรงเชียร์แรงเชียร์แรงใจมาได้นะครับ ได้ทุกอย่างครับจะส่งอะไรมาได้หมดเลยครับ ข้าวน้ำปลาเงินอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าจากที่บอกว่าไปเนี่ยเราไปกันเอง เราต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะมาก เพราะไปกัน 2 ทีมใหญ่นะครับ ผมว่าทุกทีมมีปัญหาหมดนะครับ เราก็พยายามหาเงินทุนต่างๆ ในการที่จะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปแข่งงานนี้ เพราะอยากจะทำให้ดีนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่แบบ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ติดตามผลงานเราได้ อาจจะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการเวิร์กช็อปหรือการอะไรๆก็แต่นะครับ ที่จะหารายได้สมทบทุนให้กับ 2 ทีมนี้นะครับมังกี้ทาวน์ Varsity แล้วก็มังกี้ทาวน์เมกะคูลให้ไปโชว์ผลงานกับต่างแดนได้สำเร็จครับ